วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ก่อนอื่นสำหรับใครที่อยากได้คูปอง ROV นะครับ ระยะเวลาตอนนี้กระชั้นชิดมากๆแล้วนะครับ เพียงคุณทำ2ขั้นตอนนะครับ 1 คือ Subscribe ช่องผมนะ Gor Or For นะฮะ เขียนภาษาอังกฤษนะ กับ 2 คือทำแบบสอบถามตรง description ของวิดีโอนะครับ เพื่อลุ้นรับคูปองมูลค่าสูงสุด 1,500 บาท รางวัลใหญ่นะฮะ 1 รางวัล 800 บาท 2 รางวัลนะครับ 500 บาท 1 รางวัลนะครับ ผมจะจับฉลาก จับผู้โชคดีฮะ ก็ต่อเมื่อ Subscriber นะครับ ครบ 1,000 Subscriber นะครับ แล้วก็รอเวลา 1 อาทิตย์นะ แล้วก็เราก็จะมาจับฉลากกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ในการ รีวิว skin ฮะ ไซเบอร์อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปอ่านนะฮะ ของไบจานนะ ราคาคือ 699 บาทนะครับ ได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะยังไงดีนะ ก็คือผม ถ้าอันนี้โดยส่วนตัวเลยนะฮะ คือซื้อสดนะฮะ แต่ว่าอ่ะในเมื่อเรา เป็น content creator ฮะ เราก็ต้อง entertain คนดูนะ มันบอกว่า 1% นะฮะ กล่องนี้กล่อง 1% นะ ใช้ 9 คูปองนะครับ ก็คือผมจะสุ่มนะ10 กล่องแล้วกันนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยลุ้นดวงนะ 10% นะทุกคน ถ้า 10 กล่องไม่ได้ก็คือซื้อนะ แล้วก็ part ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวเอฟเฟกต์นะครับ โอเค ไปกันเลยนะ 10 กล่องทุกคน ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ แต่ถ้าเท่านี้ผมก็ซื้อแค่ 90 เนาะ รีวิวสบายๆนะ ใช้เงินแค่ 90 คูปองในการรีวิวไบจาน ชิลอยู่แล้ว ไปฮะทุกคน ผู้รับเหมาจะรอดไหม ไปฮะ ผู้รับเหมา มันเงียบเหลือเกิน โอเคฮะ <sighs> ผู้รับเหมาก็คือผู้รับเหมานะ ก็คือไม่ได้นะ 90 เนาะ รีวิวสบายๆนะ ใช้เงินแค่ 90 คูปองในการรีวิวไบจาน ชิลอยู่แล้ว ไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะทุกคน แปลว่า เขากำหนดให้เราแล้วฮะ เอ้ย อันนี้มันจะมีใช้อะไรเป็นส่วนลดได้อีกไหมนะ โอ้เดี๋ยวนะฮะทุกคน อย่าเพิ่งชวนนะฮะกำลังรีวิวนะ มันได้ไหม ซื้อได้ไหม หรือว่ามันลดอยู่แล้ว มันซื้อไม่ได้ อ่ะทุกคนเราลองไปดูนะ โอ้โห เจือนๆเลย 699 เจือนๆเลยฮะ
While others want to protect her.
นี่ไปเลยไบจานไซเบอร์โนวานะฮะ
That's why we cross the galaxy.
จัดไปเลย นี่ถือเท่ๆเลยฮะ ก็เป็น skin เดียวของไบจานนะฮะ กรอบก็ไม่วิบวับนะครับ ก็มันก็คือราคาของ ultimate อะสำหรับใครไม่รีบนะครับ รอ ตอนมันวนกลับมาคัมภีร์ขั้นสูงก็ได้ พวกนี้มันวนกลับมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมรีบครับ ใครไม่รีบผมรีบครับ ต่อไปเราไปดู effect skin กันเลยนะครับ อุ้ย ไม่ใช่สิ ต้อง แล้วยังไงอะทดลอง มึนฮะ จริงๆ คือตอนนี้เที่ยงคืนกว่า จริงๆ ผมหลับไปตอน5:30และรอบหนึ่ง แล้วก็ให้แฟนปลุกบอกว่าเดี๋ยวมาทำคอนเทนต์ แล้วก็ขออนุญาตเลยฮะ2 วันหยุด2 วันนะ จะพาลูกไปเที่ยวนะฮะ ใครคิดถึงก็ฝากดูคอนเทนต์เก่าฮะ นี่โจมตีธรรมดา โอ้โหย อลังการอยู่นะ เมื่อกี้มีตอนโอ้โห ขวัญพาซากอยู่นะ นี่ฮะ skill หนึ่งนะ ทุบไป เอ้ย เอาอยู่ เอาอยู่ โอ้โห นี่ skill หนึ่งฮะ ยกครับ ลิฟนี่ ตีมันใกล้จังอะเพื่อน เดี๋ยวนะฮะ นี่ไป โอ้โห ขี่เป็นยานอวกาศนะฮะ โอ้โห สวยสวยสวย ขี่ไม่ค่อยคล่องกันดิฮะ ยังไม่เคยรีวิว ยังไม่เคยเล่นตัวนี้เลยดีกว่า นี่ โอ้โหเสียงได้อยู่นะฮะ ตีโค้กแมนมึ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 นต่อยปังเข้าไป เฮ้ย เอานะทุกคน ได้อยู่นะ คุ้มครับอย่างนี้ โอ้โห ดีกว่าไอเทลหุ่นยนต์วันนี้อีกนะ อันนั้น3,000นะ โอ้โห คุณ แต่ถ้า warp ผมว่ามีนะ ผมว่า เดาว่ามีนะ ถ้า warp อ๋อ เป็นแบบคำว่า go ด้วยนะครับ เอฟเฟกนะ ใช้ได้นะ ถ้า warp มี โอ้โห เรียกรถ ตายตายตาย โอ้โห มันอลังการกว่าเทลอีก โอ้โห very good very good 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 นะนี่โอ้โห รูปหน้าปกก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ผมเอาไอตัว พวงมาลัยของลูกมาเล่นนะ โอ้โห ดีทุกคน ไปโดน ไปโดน อย่ารอวนกลับมาเสียเวลา ไปเลยอันนี้เอฟเฟกได้ โอ้โห ไปกาลิน่าขายของให้แล้วนะ จัดไปฮะทุกคน โอเค วันนี้ ไปก่อนฮะ รีวิวแน่นอนตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรอกลับจากต่างจังหวัดก่อนนะ แล้วก็มันแบนใน rank เหลือเกิน มันไม่ใช่ใครแบนฮะ ผมนี่แหละชอบแบน เพราะว่ามันรำคาญอ่ะเนาะโอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปนะคน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ